น้ำแม่รอีแม่รอว,ว,วาเจา้าเทนไปเยนเน,น,น,น่ันี้นีพอายู่นี่มันมอ,ม,อมีสัญญาณโอ้จะอยู่ื่อเป็นงไอ้าตายตายบางีตายล้ตายแล้วาลว,วาได้คนในนอน่อนอนอนเขาจับขาท่าน,นัอนแล้ <laughs>

ก่านกูวน้ำแม่ก็มี่เกมวลด้วล้นฮะน้ำแม่กัมีเนาะน้ำแม่กับมีกับปูนี่ึกว่ไปเอาแม่มึงว่าเออแม่น้ำน้ำแม่กับมุ้งขนยางเอเาดิ